สวัสดีค่ะ คลิปนี้อิมจะมารีวิวนี่เลยค่ะ OneGo Drawstring Bag สองใบนี้นะคะ คือกระเป๋าทรงขนมจีบที่ทาง PGYTECH เขาดีไซน์ออกมาใหม่ค่ะ แต่ถ้าจะให้อิมมานั่งรีวิวธรรมดาธรรมดาก็คงจะไม่ค่อยเข้ากับกระเป๋าทรงชิคๆแบบนี้สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ อิมก็เลยจะพาไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ เรียกยอดไลค์ปังๆ พร้อมกับ match look ทั้งหมด สาม ลุคด้วยกันค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอิมจะแต่งตัวออกมาเป็นยังไงบ้าง ให้เข้ากับกระเป๋าใบนี้ ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ลุคแรกเลยค่ะ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคคาเฟ่คาใจ อิมจะใส่ตัวในเป็นเดรสสีพีชนะคะ แล้วก็ยาวแบบนี้เลย top ด้วยเสื้อกั๊กที่มีตัดสีส้มตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะมี accessory ก็คือหมวกครีมสีนี้นะคะ แล้วก็มีนาฬิกา และก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ ก็คือกระเป๋า Drawstring Bag ตัวนี้เลย อิมจะใช้เป็นสี ivory แต่จริงๆแล้วนะคะ Drawstring Bag เนี่ยเขามีทั้งหมด สอง สีด้วยกันค่ะ ก็คือสี ivory ที่อิมใส่วันนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Forest ค่ะ ก็จะออกสีเขียวหน่อย ก็จะเอามา match กับอีกลุคนึงด้วย เดี๋ยวต้องไปรอติดตามค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในชุดนี้เนี่ยอิมจะใส่อุปกรณ์อะไรลงไปใน Drawstring Bag ใบนี้บ้าง ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มจัดของใส่ลงในกระเป๋า Drawstring Bag ใบนี้กันค่ะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะคะ สาวๆแบบเรานะคะ ก็อย่าลืมทัดหน้าตลอดวันนะคะ ก็จะใช้ cushion ตัวนี้นะคะ ลงไปในช่องด้านขวาแบบนี้ แล้วใบนี้เขาก็จะมีตัวแม่เหล็กที่เอาไว้กั้นช่อง partition ไว้ให้เรา แล้วก็กันของมีค่าที่จะหล่นหายได้ ก็จะใส่เป็นตัว AirPods ลงไปค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะใส่เป็นพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้ลงไป เพื่อไม่ให้มันหล่นลงไปนะคะ ช่องด้านขวานี้นะคะ ก็จะใส่เป็นสเปรย์ค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์ลงไปตรงช่องนี้ได้เลย แล้วก็จะเป็น blush on ค่ะ ส่วนตรงช่องกลางนะคะ หรือว่าช่องหลักอิมก็จะใส่เป็นโทรศัพท์มือถือ เพื่อเวลาที่อิมจะได้หยิบจับเนี่ยจะได้สะดวกสบายนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยก็ รูดได้เลย ทีนี้ก็พร้อมที่จะไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์แล้ว มาต่อกันที่ลุคที่สองค่ะ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุคนักท่องเที่ยวที่ดูเป็นสายลุยขึ้นมานิดนึงค่ะ อิมก็จะเลือก match ด้วยเสื้อสีขาวด้านบนนะคะ แล้วก็จะเป็นกางเกงสีเขียวด้านล่าง accessory ของเรานะคะ ก็จะมีที่หนีบผมด้านหลังนะคะ แล้วก็มีนาฬิกา และที่ลืมไม่ได้นะคะสำคัญสุดๆก็คือ drawstring bag ใบนี้นั่นเองค่ะ ใบนี้จะเป็นสีที่สองที่อิมบอกไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือสี forest นั่นเอง เขาจะออกเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลยค่ะ ก็จะ match เข้ากันกับกระโปรงพอดีเลย แล้วเดี๋ยวอิมจะไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์พร้อมกับเอาสิ่งของมาใส่ไว้ในกระเป๋าเหมือนเดิมเลย ไปดูกันค่ะ และของที่อิมจะใส่ลงในกระเป๋าใบนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นกล้องฟิล์มค่ะ อิมจะใส่เอาไว้ในช่องหลักตรงนี้เลย ชิ้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ จะได้หยิบง่ายๆเนาะ แล้วก็จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ที่ช่องด้านขวานี้นะคะ แล้วก็ของมีค่าอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็จะปลดซิปตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไปเลย อีกอันหนึ่งก็จะเป็น power bank ค่ะ ใส่ไว้ที่ช่องด้านซ้ายสุดค่ะ แล้วก็จะเป็นกระเป๋าตังค์นะคะ ใส่เอาไว้ตรงด้านกลางเช่นกันค่ะ ปิดแบบนี้ พร้อมไปทำคอนเทนต์แล้วค่ะ และเท่าที่อิมได้ใช้กระเป๋าตัวนี้มานะคะ ก็คือ drawstring bag เนี่ย อิมไม่ต้องมาคอยกังวล แล้วก็ต้องมาคอยกลัวเปื้อนเลยค่ะ เพราะว่าเขาทำมาจากผ้าไนลอน ที่สามารถกันน้ำกันกระแทกกันฝุ่นได้ดีมากๆ อย่างขวดน้ำที่อิมถืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีละอองน้ำอยู่ด้วย ถ้ามันหยดลงกระเป๋าตรงนี้นะคะ ก็สามารถเช็ดได้ง่ายๆ เดี๋ยวอิมทำให้ดูค่ะ นี่ เราก็สามารถใช้ผ้านะคะ แล้วก็เช็ดออกได้เลย เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ลุคสุดท้ายนะคะ ก็คือลุคที่สามนั่นเองค่ะ ลุคนี้นะคะจะเป็นลุค creator สาวค่ะ อิมจะ match ด้วยการใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวด้านนอกนะคะ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นเสื้อ crop สีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็จะมีกางเกงนะคะ เป็นสีครีมค่ะ แล้วก็จะมี accessory ก็คือเป็นหมวกแก๊ปอันนี้ค่ะ แล้วก็มีนาฬิกา แล้วก็สุดท้ายนะคะที่เป็น complete look ของอิมก็คือเจ้า drawstring bag ใบนี้ที่เป็นสี ivory นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าในกระเป๋าใบนี้สาว creator แบบเราเนี่ยเขาใส่อะไรลงไปในนี้กันบ้าง ไปกันค่ะ อย่างแรกที่อิมจะใส่ลงไปนะคะ ก็จะเป็นไมค์ค่ะ อิมจะใส่ในช่องด้านขวานี้ลงไปได้เลย ถัดมานะคะจะปลดแม่เหล็กตรงนี้ออก แล้วก็ใส่เป็นของชิ้นเล็กชิ้นน้อยลงไปค่ะ แล้วก็ปิดแม่เหล็กไว้ให้สนิท ถัดมานะคะ ช่องนี้อิมจะใส่เป็นโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็ power bank ช่องหลักตรงกลางนะคะ จะใส่เป็นขาตั้งกล้องค่ะ แล้วก็เป็นกล้องนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมออกไปทำคอนเทนต์แล้วค่ะ OneGo Drawstring Bag ใบนี้นะคะ เขามีด้วยกันทั้งหมด สอง สีค่ะ นั่นก็คือสี Ivory แล้วก็สี Forest ค่ะ ด้านในกระเป๋าของเขานะคะ ก็มีช่องแบ่งสัดส่วนมาให้ทั้งหมด สาม ช่อง แล้วก็ หนึ่ง ช่องหลักด้วยกัน แถมยังมีช่องสำหรับเอาไว้ซ่อน AirTag เอาไว้ให้ หนึ่ง ช่องด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เห็นใบเล็กๆแบบนี้ เขาก็มีขนาดแค่ สองร้อยยี่สิบ คูณ สามร้อย คูณ หนึ่งร้อย มิลลิเมตรเท่านั้นค่ะ น้ำหนักก็เบามากๆ เพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้น และนอกจากนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้เนี่ยด้วยความที่เล็กมากๆ ก็เลยสามารถนำเป็นกระเป๋าใบเล็กที่เอาไว้ใส่ในกระเป๋าใบใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้เจ้าตัว OneGo Drawstring Bag ใบนี้ เขาออกแบบมาให้ตรงสายคล้องกระเป๋าเนี่ยสามารถถอดไปเป็นสายคล้องกล้องได้ด้วยค่ะ แต่อิมก็ขอแนะนำว่ากล้องของเราควรมีน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมถึงจะดีที่สุดนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่อิมพาไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันในวันนี้ ใครที่รักการถ่ายภาพเนี่ยต้องไปทำตามแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ วันนี้อิมได้ใช้ OneGo Drawstring Bag ใบนี้ ในการเอามาแมททั้งหมด สาม ลุคด้วยกันค่ะ อิมบอกเลยว่าอิมชอบเขามากๆ เพราะว่าทำให้อิมแต่งตัวได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ใครที่กำลังมองหากระเป๋ากล้องสักหนึ่งใบ ที่ต้องการเน้นความพกพาง่ายใช้งานสะดวก แล้วก็สามารถแมทได้กับหลายๆลุค อิมว่าใบนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ หากใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ The Digital STM และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง The Digital STM เอาไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเราอัปเดตหรือว่ามีอะไรใหม่ๆ จะได้รู้ก่อนใคร และถ้าหากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ